สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับรถไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ 1,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นพูเล่5 นิ้วนะครับ แล้วก็พูเล่หลังนะครับ ก็จะเป็น 2.5 นะครับ ตรงนี้นะครับ สายพานนะครับเป็น 2,500 VV นะครับของ nou vo นะครับผมของ nou vo นะฮะตัวนี้นะครับ มอเตอร์ 1,000 วัตต์นะครับล้อขอบ 17 นะครับผมนะครับ แข็งนะครับเป็นของมิโอนะครับนะฮะนี่ครับผม นะครับ ก็ มาดูหน้าปัดนะครับ หน้าปัดเป็นดิจิตอลนะฮะตรงนี้นะครับ นะครับ ก็จะมี ไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟหน้านะฮะ ตรงนี้ไฟหน้าโอเค ครับ มาดูที่ใส่แบตกันบ้างนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ 48 โวลต์นะครับ 25 แอมป์นะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่อง ไฟนะครับ กล่องไฟที่ว่าเอาไปเลี้ยงไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่อง control นะครับ ตัวนี้จะเป็น 48 โวลต์ 1,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้กล่อง control ขับเคลื่อนมอเตอร์นะครับผม นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ รถไฟฟ้าไม่ได้ยากอะไรนะครับ ง่ายๆนะครับ เรื่องการทำรถไฟฟ้านะครับ นี่ครับ โล่งดีนะครับ แล้วก็เบานะครับ